สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยบ๊ายบายนะครับ เจอกันที่ RB หนึ่งห้าเจ็ด บ้านจำปาหวายนะครับ เขตบ้านจำปาหวาย อำเภอเมืองพะเยา มา ให้หัวปริ้นนะครับเช็คหัวปริ้น สองฝั่ง ครับตรงนี้เป็นสะพาน ข้าม ข้ามทางหมู่บ้านนะครับ นี่ครับฝนตก สองงานนะครับท่านผู้ชมนะครับ RB หนึ่ง ห้าเจ็ด งานนะครับเสร็จละงานนึงนะครับก็เก็บ ภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ให้หลายปริ้น เช็คหัวปริ้น ต่อกันงานที่สองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็น แบบเทพื้นนะครับ นี่ครับ เราไม่ใช่คานนะครับนี่เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านสัญจรผ่านไปมา ครับก็ต้องทำ สะพาน อีกสองจุด ถ่ายรวดเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมสคริปต์ นี่ครับเข้าแบบ เรามาให้หัวปิ้นเนี่ย มีหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าแปดเป็น ถมดินนะครับเป็นคันดินแล้วก็ วางหินวางหมอนวางราง ห่างจาก สถานีสักสามกิโลนะครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศ RB หนึ่งห้าเจ็ด มา เช็คปริ้นนะครับเช็คหัวปริ้น สองสองสองเส้นนะครับถนนสองเส้นนุ่นจุดหนึ่ง นี่เส้น ช่างโอนะครับ ขึ้นไป เช็คปิ้นกัน ชมหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชมนะครับตามนะครับ ผ่านข้าม ข้ามทางสัญจรหมู่บ้าน เสร็จไปแล้วหนึ่งงานนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นคันดิน หนึ่งห้าแปดต่อนี้นะครับ รวดเดียวเลย RB หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ จำปาหวายบ้านจำปาหวายลำปาง มันจำปาหวายขอโทษ เมืองพะเยานะครับ ห่างจากจากสถานีสักสามกิโลนะครับ ช่องรถไฟไทยอัปเดตกันทุกวันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เจ้าของให้คนทำคลิปเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ เรามาจากหนึ่งห้าสองนะครับหนึ่งห้าสองก็มี งานงานหนึ่งนะครับ ตรงนี้สองงานนะครับ จำปาหวายบ้านจำปาหวาย RB หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เป็นสองจุดที่ทำทางข้าม จุดสองจุดนี้ใช้เท ใช้เทพื้นนะครับ ใช้เทพื้นไม่ได้วางคานกันไม่ใช่วางอะเกเดอร์ ครับย้ายมางานที่สองนะครับ เช็ค back four อยู่นะครับท่านผู้ชม ฝนมาแล้วนะครับมืดมานู้น ทางลำปาง RB หนึ่งห้าเจ็ด ด้านนี้เป็น RB หนึ่งห้าแปด มุ่งสู่สถานีเมืองพะเยา นะครับท่านผู้ชม ตามมาครับ